รวมรถมือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถ Honda Jazz GD ปี ศูนย์หก นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี idsi ค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา ห้า ประตู สภาพสวย พร้อมขับต่อได้เลยนะคะ รถทรงดีค่ะ สีสันดูเงางามตลอดทั้งคัน เป็นสีม่วง สีออกม่วงนะคะทุกท่าน ไม่ใช่ดำนะคะคันนี้ ช่วงล่างดีขับทางไกลได้ค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง เอกสารมีครบค่ะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถนัดดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเงินสด มีเอกสารพร้อมรถอยู่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เน้นโทรและเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ